อ่ะเป็นยังไงเรื่องราวเกี่ยวกับอาณาจักรล้านนาคุณมดอาณาจักรล้านนาที่เด่นๆเลยนะเอ่อมี พระนางเจ้าจามเทวี
ใช่
ยุคนั้นเลยนะฮะเป็นยุคที่รุ่งเรืองอีกยุคหนึ่งอาณาจักรล้านนาเนี่ยนะครับก็อยู่ในประวัติศาสตร์ชาติไทยเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับก็ทุกวันนี้ก็รวมทั้งหมดเป็นประเทศไทยของเรา
ค่ะ อืม
อยุธยาเชียงใหม่นครศรีธรรมราชเนี่ยสามจังหวัดเนี่ยนะผมจะบอกให้เมืองแห่งวัดเลย
ค่ะ ค่ะ
วัดเยอะจริงๆนครนี่ก็เยอะอยุธยานี่ก็โอ้โหเดินไปก็
ค่ะ นี่จะว่าไปนะนครเนี่ยถ้าเปรียบเทียบนครกับเชียงใหม่นะคะนครศรีอ่า
นครศรี พอๆกันอ่ะพอๆกัน
ไม่เชียงใหม่จะเยอะกว่านะ
เยอะกว่านะ
เยอะกว่าเพราะว่าคือวัดนี้ปุ๊บเนี่ยกำแพงวัดติดกันเลยอะคุณเด็ด
อื
ใช่ไหมคะแค่เดินข้ามถนนมาก็เป็นอีกวัดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ม คือเจ้านายฝ่ายเหนือท่าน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 ทำบุญเยอะ
ใช่
นะฮะแล้วแล้วเจ้านายฝ่ายเหนือเนี่ยท่านมีเหมือนกับท่านเยอะอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นแต่ละท่านก็มีสตุ้งสตังค์ก็สร้างวัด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 
อืม อ่าใช่
นะครับถวายเป็นพุทธบูชา
ค่ะ
นะครับก็เป็นเรื่องราวของอาณาจักรล้านช้างนะครับคุณมดมีข่าวนิดนึงเรื่องราวของ
ค่ะ นี่ อาหารการประกวด
เอ่องาน ประกวดนะครับประติมากรรมเพชรยอดมงกุฎครั้งที่สองนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะครับก็ขอเชิญร่วมนะครับงานประกวดประติมากรรมเพชรยอดมงกุฎครั้งที่สองนะครับจัดโดยมูลนิธิร่มฉัตรและมูลนิธิพระเทวราชโพธิสัตว์ร่วมกับคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับจัดประกวดในครั้งนี้ก็คือประกวดพระพุทธรูปประเภทสร้างสรรค์ใหม่ร่วมสมัยหน้าตักไม่เกินเก้านิ้ว
ค่ะ ค่ะ อืม อืม อืม
นะฮะ ชนะเลิศรางวัลที่หนึ่งคุณมดประเภทประชาชนทั่วไปนี่มีหนึ่งรางวัลนะฮะนะฮะรับเงินรางวัล สามแสน บาท
ค่ะ
นะครับพร้อมด้วยรางวัลพระราชทานนะครับถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
อืม
นะครับสยามบรมราชกุมารีและเกียรติบัตร
ค่ะ
นะครับรางวัลที่สองประเภทนิสิตนักศึกษามีหนึ่งรางวัล นะฮะรับทุนการศึกษา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทพร้อมเกียรติบัตรโอ้
อืมอืม
ประเภทประชาชนทั่วไปหนึ่งรางวัลนะฮะอันนี้คือรางวัลที่สองนะ
ค่ะ อืม
นะครับรับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทพร้อมเกียรติบัตร
อืม
นะฮะประเภทนิสิตนักศึกษามีอีกหนึ่งรางวัล นะฮะรับ สามหมื่น พร้อมเกียรติบัตรนะครับแล้วก็ประเภทที่สามคือประชาชนทั่วไปขอขออภัยฮะรางวัลที่สามนะฮะประชาชนทั่วไปรับรางวัลรับเงินรางวัล
ค่ะ
ห้าหมื่น บาทพร้อมเกียรติบัตรสำหรับนิสิตน้องๆนิสิตนักศึกษาก็รับไป สองหมื่น
อืม
นะฮะอันนี้ก็คือประเภทพระพุทธรูปสร้างสรรค์ใหม่ร่วมสมัยหน้าตักไม่เกินเก้านิ้ว
ค่ะ
นะครับอีกประเภทหนึ่งก็คือพระพุทธรูปพระพุทธรูปประเภทไทย ประเภทไทยประเพณีหน้าตักไม่เกินเก้านิ้วคุณมด นะครับรางวัลที่หนึ่งนี่ประชาชนทั่วไปมีหนึ่งรางวัลนะครับนะฮะรับเงินรางวัล สองแสน บาท
อืม
นะครับแล้วก็พร้อมถ้วยรางวัลจากมูลนิธิร่มฉัตรและเกียรติบัตร นะครับส่วนรางวัลรางวัลที่สองเนี่ยนะครับน้องๆนักศึกษานะฮะประเภทนิสิตนักศึกษามีหนึ่งรางวัลรับ หนึ่งแสน บาท
อืม
นะครับประชาชนทั่วไปนะครับประเภทที่ รางวัลที่สองเนี่ยก็รับ แปดหมื่น บาทพร้อมเกียรติบัตรนิสิตนักศึกษามีอีกหนึ่งรางวัล สามหมื่น บาท ส่วนรางวัลที่สามเนี่ยนะครับน้องนักศึกษานิสิตนักศึกษารับ ห้าหมื่น ประชาประชาชนทั่วไปรับ ห้าหมื่น นิสิตนักศึกษารับ
อืม
สองหมื่น พร้อมเกียรติบัตร
ค่ะก็สาค่ะ
รับผลงาน รับผลงานนะครับวันจันทร์ที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าถึง สี่โมงเย็น
อืม
นะครับก็คือ แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาในเวลาราชการย้ำอีกครั้งนะครับวันจันทร์ ที่ห้าพฤศจิกายนห้าห้า นะครับประกาศผลตัดสินและถ้วยรับถ้วยรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนี่ยในวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดพฤศจิกายน
อืม
นะครับแล้วก็นำนำงานงานงานประติมากรรมครั้งนี้ไปเปิดแสดงไปนิทรรศการนะตั้งแต่วันที่สิบสองพฤศจิกาถึงสิบสองธันวาคมหนึ่งเดือนเต็ม
ค่ะ
ที่หอศิลป์สวนสุนันทานะครับคณะศิลปะคณะศิลปกรรมศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาชั้นใต้ดิน
ค่ะ ค่ะดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์อะไรคะคุณเดช
นะครับ เอ่อ Facebook ครับนะครับคณะเฟซบุ๊กประติมากรรมเพชรยอดมงกุฎครั้งที่สอง
ค่ะ อืม
นะครับก็น้องๆนักศึกษาหรือประชาชนทั่วไปสนใจนะครับก็ติดต่อนะครับไปที่เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ไว้ให้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ราชภัฏนะครับคณะศิลปกรรมราชภัฏ
ค่ะ ค่ะ
สวนสุนันทา
ค่ะ
นะครับใครที่มีฝีไม้ลายมือด้านงานประติมากรรม
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปนะครับขนาดเก้านิ้วร่วมสมัย
ค่ะ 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 ค่ะ
หรือพระพุทธรูปไทยประเพณี
ค่ะ
นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับจัด งานประกวดนี้ก็ได้รับความร่วมมือนะครับจากสามหน่วยงาน
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งนะครับราชภัฏสวนสุนันทาสองมูลนิธิร่มฉัตรสามนะครับมูลนิธิพระเทวราชโพธิสัตว์นะครับผมก็
ค่ะ มูลนิธิพระเทวราชโพธิสัตว์ค่ะ ใช่
ฝากไว้ตรงนี้นะครับสำหรับงานดีๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ แล้วก็ความคืบหน้าต่างๆนะคะหรือว่าผู้ที่ชนะผลการประกวดขึ้นมาเนี่ย
เราจะนำมาเสนอ
เราก็จะเอามาออกในรายการเราด้วยนะคะ
ถูกต้องถูกต้องนะครับเอ้าคุณผู้ชมช่วงนี้
ค่ะ ค่ะ
ขอพักสักครู่
ใช่ค่ะ
ช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาเปิดโลกพระเครื่องกันครับ
ค่ะ
พระพุทธชินราชเนื้อเมฆสิทธิ์รุ่นจอมราชัน ในยุคสมัยร้อยกว่าปีที่ผ่านมา พระเถระนุเถระหลายต่อหลายรูป มักจะนิยมศึกษาเล่นแร่แปรธาตุโดยการนำเอาโลหะชนิดต่างๆ มาผสมรวมเข้ารวมกัน จนเกิดเป็นโลหะชนิดพิเศษ เช่น เนื้อนวโลหะ เนื้อสัตตโลหะ เนื้อเมฆพัดและเนื้อเมฆสิทธิ์ โดยพระเถระในอดีตที่มีชื่อเสียงด้านวิทยาคมเล่นแร่แปรธาตุอาทิเช่น หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า หลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเป็นต้น หากจะกล่าวถึงโลหะ เนื้อเมฆสิทธิ์ถือกำเนิดจากหลวงพ่อทับแห่งวัดอนงคาราม กรุงเทพมหานคร ท่านได้ผสมเนื้อโลหะธาตุจนบังเกิดเป็นโลหะสำริดเขียว สีปีกแมงทับ เมื่อขัดถูจะเป็นสีขาวออกมันวาว เมื่อได้สูตรการผสมโลหะธาตุแล้ว ท่านจึงนำมาเทหล่อเป็นพิมพ์พระชนิดต่างๆ ซึ่งในปัจจุบัน ค่าความนิยมในพระเครื่องเนื้อเมฆสิทธิ์ของท่านพระครูทับ ราคาสูงเรือนแสนบาท ในปัจจุบันจะหาช่างที่มีความชำนาญที่สามารถเทหล่อเนื้อเมฆสิทธิ์ได้น้อยมาก หรือถ้าเทหล่อออกมาแล้ว ส่วนผสมก็จะไม่เหมือนในอดีต การจัดสร้างพระพุทธชินราชรุ่นจอมราชัน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จึงนับว่าต้องเป็นตำนาน เพราะเป็นครั้งแรกที่มีการหล่อพระพุทธชินราชเนื้อเมฆสิทธิ์ โดยใช้รูปแบบของพิมพ์พระเก่ารุ่นเสาห้า อกเลาหน้าฐาน ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า วัดสุทัศน์ ซึ่งในสมัยนั้นสร้างด้วยเนื้อนวโลหะเพียงเนื้อเดียว จำนวนเพียง ห้าสิบ องค์ ปัจจุบันมูลค่าไม่ต่ำกว่าองค์ละ ห้าแสน บาท มาเป็นต้นแบบในการจัดสร้าง พระพุทธชินราชเนื้อเมฆสิทธิ์รุ่นจอมราชัน นอกจากนี้ยังนำพระเครื่องเนื้อเมฆสิทธิ์ของหลวงพ่อทับมาเป็นชนวนในการจัดสร้าง โดยกล่าวกันว่าพระเครื่องเนื้อเมฆสิทธิ์มีพุทธานุภาพในการคุ้มครองและเกื้อหนุนดวงชะตา พร้อมทั้งขจัดสิ่งอวมงคลต่างๆที่เข้ามาในชีวิต ความพิเศษของพระพุทธชินราชเนื้อเมฆสิทธิ์รุ่นจอมราชันประการแรก เป็นครั้งแรกเป็นรุ่นแรก ที่จะเป็นตำนานสร้างเป็นพิมพ์พระพุทธชินราชโดยสร้างเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นับตั้งแต่สร้างพระพุทธชินราชมาเป็นอายุนับร้อยปี ประการที่สองใช้แบบแม่พิมพ์เดิม พระพุทธชินราชรุ่นเสาห้าปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า มาจัดสร้างเป็นพระพุทธชินราชเนื้อเมฆสิทธิ์รุ่นจอมราชัน และประการที่สามกำเนิดขึ้นของพระพุทธชินราชเนื้อเมฆสิทธิ์รุ่นจอมราชันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปีมะโรง จึงเหมาะแก่การเป็นพระที่คุ้มครองเกื้อหนุนดวงชะตาแก่ผู้ครอบครอง พระพุทธชินราชเนื้อเมฆสิทธิ์รุ่นจอมราชัน พุทธาภิเษก ณ วิหารพระพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลก ร่วมบริจาคสั่งจองได้ที่ วัดพระศรีมหาธาตุมหาวรวิหารจังหวัดพิษณุโลก วัดไตรมิตร วัดเอี่ยมวรนุช เซเว่นอีเลฟเว่น ที่ทำการไปรษณีย์ไทยทุกสาขา ศูนย์พระเครื่องและร้านทองชั้นนำทั่วประเทศ มูลนิธิกาญจนบารมีและกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขขอเชิญสั่งจองหลวงพ่อโสธรรุ่นเบญจนวมงคลทำพิธีเททองและมหาพุทธาภิเษกณวัดโสธรวรารามรายได้สมทบทุนโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมแก่สตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาสเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารในวโรกาสทรงเจริญพระชนมายุห้ารอบสั่งจองได้ที่กรมอนามัยและธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศ งดงาม ล้ำค่า มหามงคลแห่งยุคสมัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ใช้พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังประกอบพิธีเททองหล่อนำฤกษ์และทรงพระราชทานนาม พระพุทธเมตตาเสนานาถ จัดสร้างโดยกองทัพบกเพื่อนำรายได้จัดซื้อเครื่องมือแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลในสังกัดกองทัพบก สั่งจองได้ที่ธนาคารทหารไทยกองทัพบกและหน่วยทหารทั่วประเทศ มหาพิธีพุทธาภิเษกณพุทธมณฑลสามวันสามคืน